สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Personate ใน Black Desert Online นะครับ แต่ว่ารอบนี้จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะพอดีว่ามีคอมเมนต์หนึ่งนะครับ จากคุณ RA7ENZ นะผมขออ่านอย่างนี้แล้วกัน <laughs> เพราะว่าไม่รู้จะอ่านว่าอะไรดีนะครับ เขาบอกว่าแนะนำให้ไปเคลียร์ quest พื้นที่นะครับ quest ประจำสัปดาห์สะสมหินดำกาลเวลาแร่ทูบาร่าไว้เยอะๆ ตี IV 40 fail ตี V 60 บวก ไม่ต้องกดหินครอนก็ได้ 1-2 อาทิตย์ถ้าดวงไม่แย่ก็ V ทั้งตัวแล้วครับ ตีไปทีละชิ้นแล้วซ่อม อย่าตีบนเด็ดขาดถ้าไม่มีของซ่อม ซึ่งคอมเมนต์นี้เนี่ยผมก็ pin ไว้เลย อันนี้ก็เป็นแนวทางที่ทุกคนทำตามได้เลยนะครับ อย่าง quest ประจำสัปดาห์เนี่ยผมได้พูดไปหลายทีแล้ว เดี๋ยวจะมาพูดถึง quest พื้นที่กันบ้างนะ พอดีว่าผมไปได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาด้วยเรื่อง quest พื้นที่ว่ามันมีที่ไหนบ้าง แล้วเดี๋ยวก็จะมีตัว Google Sheet ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะไปทำเป็น checklist กันจะได้เก็บไว้ดูเองได้ ก็ข้อมูลนี้เดี๋ยวผมจะแปะขึ้นมาให้นะครับ ขอบคุณคุณจักรพงศ์สงเคนด้วยนะครับ ในกลุ่ม Black Desert Online เนาะเขาเป็นคนที่เล่นมา 3 ซีซั่นแล้ว ซึ่งก็ฟาร์มค่อนข้างหนักเลย แล้วตอนนี้เขาก็บวกของ V ทั้งตัวแล้วด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวทางการทำของของเขาก็ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของ quest ที่เขาไปทำมาด้วยเขาแปะมาให้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะอ้างอิงจากรูปภาพนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมแปะให้ดูเนาะ ทีนี้เนี่ยจากรูปภาพนี้ก็เริ่มกันที่ฝั่งขวาก่อนแล้วกันนะ มันจะมีถิ่นฐานชนเผ่าบาชิมนะครับ เวล 56 ขึ้นไป มีนากาทะเลทราย อันนี้เราตีไปแล้วนะ2อันบน หุบเขาที่เทียมก็คืออันนี้ที่ผมชี้อยู่นะครับซากปรักหักพังคาดรีอันนี้เลยเนาะที่ผมชี้อยู่เหมือนกันซ่องกลุ่มโจรกาฮาร์อันนี้เราตีไปแล้ว วิหารพระจันทร์เสี้ยวเราก็ตีไปแล้วนะครับถิ่นฐานพาดิวเราตีไปแล้ว ป่าโพลีเราตีไปแล้ว หลุมศพของเซเรคาน อันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ดีกันนะครับ อยู่ตรงนี้เนาะ210 เห็นเขาบอกกันว่าต้องไปตีตอนกลางคืนเท่านั้นด้วย แต่ผมยังไม่เคยไปเหมือนกันนะ ต่อไปก็จะเป็นดงหมาป่าแดงนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ที่ดรีกันเหมือนกัน AP แนะนำก็ลองอ่านตามกันได้ แต่เดี๋ยวไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่อง AP แนะนำเรื่องเงื่อนไข เดี๋ยวผมมีทำให้ใน checklist ไว้ไปดูตรงนั้นกันอีกทีก็ได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นพวกของใหม่ที่เพิ่มมาซากปรักหักพังทาชิร่านะครับ140 ก็อยู่ในโซนดีกันเหมือนกัน ต่อไปก็จะเป็นถ้ำพรอดี้ อันนี้จะอยู่โซนทะเลบาเลนอสซึ่งยังไม่ถึงเกาะอิลียานะสำหรับใครที่เวลาอ่านพวกนี้แล้วอาจจะจำไม่ได้ว่าอยู่ไหน หรือว่าขี้เกียจเลื่อนหาเองนะครับ กดตรง ESC แล้วก็ Item Drop แล้วก็เลื่อนหาชื่อที่ที่เราอยากไป แล้วก็กดนำทาง มันก็จะชี้ไปให้เราเองนะ อย่างอันเนี้ยถ้ำพอดีเห็นไหม170 นะครับ อยู่บนทะเลบาเลนอสเนาะ ต่อมาก็จะเป็นรังวารากรอยู่ตรงนี้ครับ บาเลนเซีย 165 นะครับ อยู่ไปทางขวาของบาชิมอีก ต่อไปก็เป็นทุ่งทับทา อันนี้เป็นฝูงเซนทอร์190 แล้วก็จะมีถ้ำบาซิลิสด้วย อันนี้ก็ 190 เหมือนกัน อยู่ในโซนบาเลนเซียที่เป็นฝั่งซ้ายของทะเลทรายนะครับ ต่อไปก็จะเป็นคุกพิลาคูนะครับ 210 อันนี้อยู่ทางขวาของที่เทียมไปอีก ส่วนต่อมาก็จะเป็นทุ่งหญ้านาบัน อันนี้จะอยู่ในโซนคามาซิเวีย ซึ่ง AP ประมาณ 210 นะครับ ป่ามันเช้า อันนี้ AP 240 ที่ผมบอกว่าของเรายังไม่ถึงกันนะ ตอนทำ quest คามานะครับ ต่อไปก็จะเป็นป่าโลนารอส อันนี้ก็ AP 240 เหมือนกันนะ อยู่ทางข้างบนของป่าโพลีไปอีก หรือว่าข้างล่างของพาดิวนั่นแหละ แล้วก็มีเหมืองแร่กำมะถันลูทนะครับ อันนี้จะอยู่ข้างบนบาเลนเซียไปอีก อยู่โซนบาเลนเซียเนาะ เท่านี้ก็หมดเท่าที่มันมี quest พื้นที่ซีซั่นนะครับ อันนี้ก็จะได้พวก 250 ตัวได้เป็นของต่างๆ อันนี้แล้วแต่โซนนะว่าจะได้อะไร มีหินดำกาลเวลา หรือว่าอาจจะเป็นแร่ทูบัลล่า หรือว่าจะเป็นหินฟอสก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นประดับทูบัลล่าเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่ที่เนาะ ทีนี้ผมก็เลยทำ Google Sheet ขึ้นมาอันนึงนะครับ สามารถเข้าไปแล้วก็โหลดกันได้นะ ผมแปะไว้ใน description นะ แยกตามทวีปก่อนนะครับ เป็นบาเลนเซีย คามาดีกัน แล้วก็ทะเลบาเลนอส แล้วก็แยกย่อยเป็นแต่ละพื้นที่ล่า เรียงลำดับตาม AP ที่แนะนำนะครับ ช่องสุดท้ายก็จะเป็นช่องทำยัง อันนี้ก็เอาไว้ติ๊กเป็น checklist ตัวเองได้ว่าทำไปแล้วหรือยังนะ สำหรับใครที่อยากจะโหลดไปติ๊กเนี่ยก็สามารถกดที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลย เพราะว่าในการกดเข้าลิงก์มาเนี่ยมันจะอ่านได้อย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถทำอะไรได้เนาะแล้วก็จะโหลดเป็นไฟล์ Excel หรือว่าจะเป็น PDF อันนี้ก็แล้วแต่คุณจะสะดวกเลยก็ตามสบายครับ ส่วนของรางวัลที่ได้เนี่ยเอาจริงๆผมแนะนำว่าคุณควรจะทำทั้งหมดนี่แหละนะ ไม่ต้องไปสนเยอะว่ามันได้อะไร เพราะว่าส่วนมากก็จะเป็นหินดำกาลเวลาแร่ทูบัลล่าแล้วก็หินฟอส อันนี้คือ 3 อย่างหลักที่เราจะได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับใครที่จะไปฟาร์มจะได้ฟาร์มกันต่อได้ แล้วก็มีจุดหมายในการฟาร์มต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกัน ไว้เจอกัน แล้วอย่าลืมติดตามกันนะ การวีน่ารัก มากด้วย